เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมคำสอนดีๆ ที่ผู้ใหญ่พร่ำบอกเรา มันถึงเลือนหายไปตามกาลเวลา แต่เรื่องเล่าสนุกๆ อย่างนิทานก่อนนอน กลับฝังแน่นอยู่ในความทรงจำของเราตั้งแต่เด็กจนโตเลย เรื่องเล่าเนี่ยนะครับ มันเป็นมากกว่าแค่ความบันเทิงนะ แต่มันคือเครื่องมือพื้นฐานที่สุดเลย ที่ใช้สอนแล้วก็หล่อหลอมตัวตนของเรา วันนี้เราจะมาสำรวจกันครับว่า พลังของเรื่องเล่าเนี่ยมันทำงานกับจิตใจแล้วก็ศีลธรรมของเรายังไง ลองนึกภาพตามนะครับ คุณพ่อกำลังกล่อมลูกนอน แล้วก็พูดประโยคนี้ขึ้นมา ความขยันหมั่นเพียรจะให้ผลตอบแทนที่ดี ฝันดีนะลูก มันก็เป็นคำสอนที่ดีนะครับ ตรงไปตรงมาดี แต่คงไม่มีเด็กคนไหนร้องขอให้เล่าประโยคนี้ซ้ำไปซ้ำมาจริงนะครับ เพราะมันเป็นเหมือนข้อมูลแห้งๆ ที่แบบว่าเข้าหูซ้ายแล้วก็ทะลุหูขวาไปเลย แต่ถ้าคุณพ่อคนเดิมเปลี่ยนมาเล่านิทานเรื่องลูกหมู3ตัวล่ะครับ โอ้โห อันนี้คือคนละเรื่องเลยนะ ในนิทานเรื่องนี้มันมีครบทุกอย่างที่ดึงใจเราได้ มีตัวร้ายอย่างหมาป่าให้เราลุ้นให้แพ้ มีฮีโร่คือเจ้าหมูตัวสุดท้องที่เราเอาใจช่วย แล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือมันสร้างความผูกพันทางอารมณ์ขึ้นมาทำให้บทเรียนเรื่องความขยัน มันไม่ได้เป็นแค่คำพูดลอยๆอีกต่อไป แต่กลายเป็นภาพจำที่ฝังลึกลงไปในใจ ผ่านการกระทำของลูกหมูตัวที่ 3 นั่นเอง คำตอบก็ชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมครับ เรื่องเล่าที่มันสนุก ตื่นเต้น น่าติดตามนี่แหละที่มันจับใจเราได้มากกว่า เอาล่ะ ทีนี้เราลองมาเจาะลึกลงไปในเชิงวิทยาศาสตร์กันดีกว่าครับว่าเบื้องหลังพลังของนิทานเนี่ย โดยเฉพาะกับเด็กๆเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ ครับ ในส่วนแรกนี้เราจะมาดูงานวิจัยที่น่าทึ่งมากๆ ซึ่งศึกษาว่าสมองของเด็กๆเนี่ยประมวลผลเรื่องเล่าเชิงคุณธรรมยังไง แล้วมันเปลี่ยนพฤติกรรมของพวกเขาได้จริงๆเหรอ นี่คือคำถามสำคัญเลยครับ ที่เป็นข้อถกเถียงในแวดวงจิตวิทยาพัฒนาการมานานมาก นักวิจัยเขาต่างสงสัยกันว่า เอ๊ะ เด็กเล็กๆ ที่ยังอธิบายความคิดซับซ้อนอะไรไม่ค่อยได้เนี่ย จะสามารถเข้าใจแก่นของเรื่องเล่าได้จริง ๆ หรือเปล่า และมันสำคัญแค่ไหน ถ้าพวกเขาอธิบายมันออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ และนี่คือจุดที่น่าทึ่งมากครับ งานวิจัยเขาค้นพบว่า ถึงแม้เด็กๆ อาจจะยังบอกเราไม่ได้หรอกว่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แต่พฤติกรรมของพวกเขาเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเลยหลังจากได้ฟังเรื่องเล่า พูดง่ายก็คือ เรื่องเล่าไม่ได้ทำงานกับสมองส่วนที่ใช้อธิบายครับ แต่ทำงานโดยตรงกับสมองส่วนที่ใช้ตัดสินใจลงมือทำ ตารางนี้สรุปผลการวิจัยที่น่าสนใจไว้ชัดเจนมากเลยนะครับ เราจะเห็นเลยว่ามันมีรายละเอียดที่ลึกซึ้งกว่าที่เราคิด อย่างเรื่องความซื่อสัตย์เนี่ยนิทานที่เล่าถึงผลดีของการเป็นคนซื่อสัตย์อย่างเรื่องจอร์จวอชิงตันได้ผลดีที่สุด แต่พอเป็นเรื่องการแบ่งปันนะ ไม่ว่าจะเล่าถึงข้อดีของการให้ หรือข้อเสียของการไม่ให้ ก็ช่วยเพิ่มพฤติกรรมการแบ่งปันได้ทั้งคู่เลย และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ พอเป็นเรื่องการลดอคติเนี่ยนิทานที่สมจริงเกี่ยวกับมิตรภาพจริงๆกลับส่งผลได้ดีที่สุดครับ เพราะฉะนั้นส่วนผสมสำคัญที่ทำให้นิทานสอนใจได้ผลดีกับเด็กๆนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย 1 คือการเน้นไปที่ผลลัพธ์เชิงบวก 2 คือการใช้ตัวละครที่เด็กๆ รู้สึกเชื่อมโยงได้อย่างตัวละครที่เป็นคน และ 3 คือการสื่อสารบทเรียนอย่างชัดเจนไม่ซับซ้อนเกินไป สรุปง่ายๆก็คือสำหรับเด็กแล้วนิทานที่ดีที่สุดไม่ใช่เรื่องที่ซับซ้อนที่สุด แต่เป็นเรื่องที่จริงใจและชัดเจนที่สุดครับ เอาละครับ ถึงตรงนี้หลายคนอาจจะกำลังคิดว่า อ๋อ นี่มันเป็นเรื่องของการเลี้ยงลูกนี่นา แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นเลย พลังของเรื่องเล่ามันยังคงทำงานกับเราทุกคนอย่างเงียบๆ แม้ในวันที่เราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ตาม ในส่วนต่อไปนี้เราจะมาสำรวจกันครับ ว่าพลังในการโน้มน้าวใจของเรื่องเล่าเนี่ย มันสามารถแทรกซึมผ่านเกราะแห่งเหตุผล แล้วก็เปลี่ยนแปลงความเชื่อของเราไปตลอดชีวิตได้ยังไง หัวใจสำคัญของเรื่องนี้อยู่ในแนวคิดทางจิตวิทยาที่เรียกว่า narrative transportation ครับ มันคือสภาวะที่เราอินไปกับเรื่องราวมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือหรือดูหนัง จนรู้สึกเหมือนกับว่าเราหลุดเข้าไปอยู่ในนั้นจริง ๆ ลืมไปชั่วขณะเลยว่ากำลังนั่งอยู่ที่ไหน เคยเป็นกันใช่ไหมครับ และจุดนี้แหละครับที่มันทรงพลังมาก เวลาที่เราอ่านบทความที่เต็มไปด้วยเหตุผลต่างๆ สมองส่วนวิเคราะห์ของเราจะตื่นตัวเลย คอยตั้งคำถาม คอยหาข้อโต้แย้งตลอดเวลา แต่พอเรากำลังเดินทางไปกับเรื่องเล่าที่มันน่าติดตาม กรอบป้องกันเชิงวิพากษ์ของเราจะลดระดับลงทันทีทำให้เรื่องเล่าสามารถเล็ดลอดผ่านเข้ามาโน้มน้าวความเชื่อ แล้วก็ทัศนคติของเราได้โดยตรงเลย ผ่านทางอารมณ์ความรู้สึก แผนภูมินี้แสดงผลการศึกษาชิ้นหนึ่งได้แบบยอดเยี่ยมเลยครับ นักวิจัยเขาพบว่าบทความเกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เขียนในรูปแบบเรื่องเล่าเนี่ยสามารถเปลี่ยนทัศนคติของคนอ่านได้สูงกว่าบทความที่ให้ข้อมูลแล้วก็เหตุผลอย่างเดียว แบบเห็นได้ชัดเลย สิ่งที่เราได้จากส่วนนี้ก็คือ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนใจใครสักคนอย่างแท้จริง เหตุผลอย่างเดียวอาจจะไม่พอครับ แต่เรื่องเล่าที่ดีๆสักเรื่องสามารถทำได้ พอเราเข้าใจแล้วว่าทำไมเรื่องเล่าถึงทรงพลังขนาดนี้ ตอนนี้เราจะมาดูกันที่ทำอย่างไรครับ ว่าเราจะนำพลังนี้ไปใช้ได้อย่างไรบ้าง โดยนำคำแนะนำดีๆ ที่เป็นประโยชน์จากแหล่งข้อมูลด้านการสอนมาปรับใช้กัน นี่คือขั้นตอนง่ายๆ 4 ขั้นตอนที่เหมือนเป็นเครื่องมือสำหรับทุกคนเลยครับ เริ่มจากการเลือกเรื่องที่ใช่ สร้างบรรยากาศให้น่าติดตาม จากนั้นก็ชวนกันตกผลึกความคิดผ่านการพูดคุย และที่สำคัญที่สุดเลยคือขั้นตอนสุดท้าย คือการเชื่อมโยงบทเรียนนั้นกลับเข้ามาสู่ชีวิตจริงของผู้ฟัง ซึ่งเป็นกระบวนการที่สร้างผลกระทบได้กับคนทุกวัยเลยครับ และประโยชน์ของการเล่าแล้วก็ฟังเรื่องราวเป็นประจำเนี่ยมันมีมากมายมหาศาลจริงๆนะครับ มันไม่ใช่แค่การพัฒนาทักษะต่างๆ ทั้ง EQ ภาษาหรือการแก้ปัญหา แต่มันยังเป็นการสร้างรากฐานที่สำคัญที่สุดด้วย นั่นก็คือสมาธิ นิสัยรักการเรียนรู้ แล้วก็สายใยความสัมพันธ์อันอบอุ่นในครอบครัวและสังคม มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ ซึ่งเราจะมองในภาพที่กว้างขึ้นไปอีก ถึงบทบาทอันลึกซึ้งของเรื่องเล่าในฐานะที่เป็นเหมือนพื้นที่ปลอดภัยสำหรับการสำรวจโลกภายในของเราเอง ผมชอบคำกล่าวของคุณแฟรงค์ฮาเคมูเดอร์มากเลยครับ ที่ว่าวรรณกรรมคือห้องทดลองทางศีลธรรม แนวคิดนี้มองว่าเรื่องเล่าเปรียบเสมือนเครื่องจำลองสถานการณ์ ที่เปิดโอกาสให้เราได้เข้าไปสำรวจ ทดลอง และเผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่ยากลำบากทางศีลธรรม โดยที่เราไม่ต้องรับผลกระทบอะไรในชีวิตจริงเลย ตัวอย่างที่ชัดเจนมากก็คือภาพยนตร์เรื่อง Prisoners ที่บีบคั้นให้เราต้องเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ของพ่อที่ลูกสาวถูกลักพาตัวไป แล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่า ถ้าเป็นเราเราจะทำถึงขั้นไหน เรื่องเล่าแบบนี้แหละครับ ที่บังคับให้เราต้องทดสอบขอบเขตศีลธรรมของตัวเอง และในห้องทดลองที่ปลอดภัยนี้ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองมากขึ้นว่า ลึกๆแล้วเราเป็นคนแบบไหน สุดท้ายนี้ผมก็เลยอยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ทุกคนได้ลองกลับไปคิดดูนะครับ ตั้งแต่นิทานที่เคยฟังตอนเด็ก หนังสือที่อ่าน ภาพยนตร์ที่ดู ไปจนถึงข่าวสารและเรื่องราวที่เราเสพกันอยู่ทุกวันนี้ มีเรื่องเล่าเรื่องไหน ที่กำลังหล่อหลอมโลกทัศน์ ความเชื่อ และการตัดสินใจของเราอยู่ในตอนนี้ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้